ปปช.จังหวัดพิจิตรลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำน่าน บ้านไผ่ร้อยกอ ตำบลไทรโรงโขน อำเภอตะพานหิน หลังพบพังทลายอย่างหนัก ทั้งที่เพิ่งส่งมอบงานได้เพียงไม่กี่เดือน โครงการดังกล่าวใช้งบประมาณ สิบสามจุดสองสาม ล้านบาท ดำเนินการโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ผู้รับจ้างคือบริษัทขานุคอนกรีตจำกัด ตามสัญญาเริ่ม สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุด ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ส่งมอบจริงวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าช้ากว่าแผน สองร้อยสามสิบเอ็ด วัน โดยอ้างเหตุสุดวิสัยจากน้ำท่วม ทำให้ถูกปรับเพียง เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท จากการตรวจสอบพบเขื่อนความยาว เก้าสิบหก เมตร พังเสียหายถึง สี่สิบเก้า เมตร โครงสร้างหลักเคลื่อนตัว เสาเข็มเอนแยกจากคาน พื้นทางเดินทรุด ดินสไลด์ น้ำกัดเซาะด้านหลังจนเห็นเหล็กเส้นและคอนกรีตแตกเสี่ยงพังต่อเนื่อง แม้การสุ่มตรวจขนาดเสาเข็มและเหล็กเส้นจะเป็นไปตามแบบ แต่กรมโยธาธิการชี้แจงว่าปัญหาเกิดจากการตัดงบประมาณ ทำให้ต้องลดความยาวเขื่อนจากเดิมที่ออกแบบไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เหลือ เก้าสิบหก เมตร ไม่พ้นแนวโค้งน้ำ ส่งผลให้กระแสน้ำในฤดูน้ำหลากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ้อมมากัดเซาะด้านหลังเขื่อนจนพัง ด้านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพิจิตรระบุ โครงการยังอยู่ในระยะประกันสัญญา และได้ประสานผู้รับจ้างให้เข้ามาดำเนินการแก้ไข เพื่อให้เขื่อนกลับมาแข็งแรงและใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า